โควิดไม่หายไปสักทีอยู่อย่างนี้ตลอดไปเลยก็ได้
ไม่เจอ เด็กๆทั้งหลายอย่าลืมใส่ถุงมือนะจ๊ะ
ลูกค้าเข้า
มันไม่มีจอที่สีตรงเราไว้เล่นเกมนะครับ
บอกไป
แพงอยู่เหมือนกันนะครับ
อ่านไม่ออกนะครับ
สวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มากับบรรยากาศตอนกลางคืนบ้างนะครับปกติผมจะอัดคลิปตอนกลางวันนะครับแต่ว่าวันนี้มีเรื่องที่จะต้องทำตอนกลางคืนคือผมมีธุระกับตอนกลางคืนพอดีนะครับทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้ผมก็วุ่นๆกับการทำคอมพิวเตอร์ของผมนะครับแล้วผมก็ได้ซื้อจอคอมพิวเตอร์มาใหม่เป็นจอไว้เล่นเกมนะครับนี่อันนี้คือจอใหม่ของผมอันนี้คือจอเก่านะครับหลายๆคนคงจะทราบนะครับในไลฟ์นะครับว่าผมต้องการที่จะได้จอที่ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของผมก็คือผมอยากมีจอที่เฮิร์ตเยอะๆเอาไว้เล่นเกมสนุกๆนะครับแล้วก็คุณภาพเนี่ยก็สูงหน่อยอยากได้สีที่ค่อนข้างตรงซึ่งผมก็ลองดูแล้วมันไม่มีจอที่สีตรงเราไว้เล่นเกมนะครับมันไม่มีอยู่แล้วนะครับก็เลยพยายามจะหาจอที่ตัวเองชอบที่สุดก็ได้เป็นจอรุ่นนี้มานะครับซึ่งปัญหาของจอรุ่นนี้นะครับเห็นความต่างของสีมันไหมฮะเห็นไหมนิดนึงแหละอาจจะยังดูไม่ออกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการ calibrate ด้วยตาของตัวเอง calibrate คืออะไร calibrate คือการปรับให้ใกล้เคียงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไอ้ค่าของจอเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใช่ค่าที่เป็นมาตรฐานของสีจริงๆหรือเปล่ามันจะมีจอที่เหลืองกว่านะครับถ้ามองดีๆมันก็เกิดคำถามในใจผมว่าเอ๊ะสีที่ผมเห็นเนี่ยมันใช่ค่ากลางของโลกนี้หรือเปล่าวันนี้นะฮะเราจะมาปรับจอให้ได้เป็นค่ามาตรฐานซึ่งเราต้องมีอุปกรณ์เดี๋ยวผมจะขออนุญาตโฆษณาอุปกรณ์สักนิดหนึ่งซึ่งเราไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยนะโดยผมจะใช้อุปกรณ์จากร้านนี้นะครับเทพแกดเจ็ตเขาไม่ได้ค่าโฆษณานะนี่ ยังไม่ได้แกะเลยดินยังอยู่ด้านในอยู่เลยอุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะครับก็คือนี่เลย Data Color นะครับ Spider X Elite นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัววัดค่าจอของเราผมจะมาแกะทุกคนนะครับผมก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมขออนุญาตแกะก่อนหน้าตาของอุปกรณ์นะครับมันจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่นี่ครับพระเอกของเรา มันชื่อว่า Spider X รุ่น Elite ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับหน้าตามจะเป็นอย่างนี้ด้านในมันก็จะเป็นเลนส์ที่เอาไว้วัดค่าแสงของจอเรานะครับแล้วก็เป็นที่ปิดนะครับวิธีการใช้งานเนี่ยทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันวัดจอเราได้ยังไงนะครับทีนี้เราจะมาทำให้ดูก่อนว่าจอที่ยังไม่ได้ถูก calibrate มันจะเป็นไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ
ตอนนี้นะครับ เนื่องจากไม่มีอะไรทำมาหลายวันนะครับ เอาโต๊ะมาวางข้างบนเพื่อที่จะให้น้องโอ๊ตได้ทำงานกับผม โอ๊ต
เฮ้ย
โอ๊ตผมจะชวนไปปอกทุเรียน อยากกินทุเรียนปะ
ไม่กิน
ไม่กินเหรอ ไม่ชอบเหรอ วันนี้ผมเห็นน้องโอ๊ตเขาทำงานเหนื่อยนะครับ ผมจะไปปอกทุเรียนให้น้องโอ๊ตกินให้โอมกิน โอมกินทุเรียนปะเฮ้ยกินหน่อยดิ กูต้องปอกไม่งั้นกูไม่มีคอนเทนต์
บอกไปผม
เจอเจ้าทุเรียนของผมแล้วนะครับ มีคนมาบ้านแล้วเขาเอามาให้นะครับ ทุเรียนของ High Hill Farm ซึ่ง High Hill Farm เนี่ยเป็นฟาร์มของอุตรดิตถ์นะครับผมไม่ค่อยชอบกินทุเรียนหรอกนะครับ ก็เลยจะลองปอกให้เพื่อนๆกิน นี่เป็นทุเรียนลูกแรกในชีวิตผมที่ผมจะปอก ผมตั้งใจที่จะไม่หาความรู้นะครับ ทุเรียนเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่แบบว่าตัวมันเองก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าห้ามกินฉัน
เพราะฉันจะเต็มไปด้วยหนามที่บาดใจเธอบาดร่างกายเธอ ฉันเลยมีหนามไง เธอยังจะกินฉันอีกเหรอ กินไปก็ร้อน ร้อนอยู่ข้างใน เธอยังจะกินฉันอีกเหรอ
แต่ผมจะเอาชนะทุเรียนลูกนี้ด้วยการปอกมันโดยที่ผมไม่มีความรู้เลย พร้อมจะทำให้ห้องนอนของเราเต็มไปด้วยทุเรียนเลย <laughs> มาผมพร้อมแล้ว ผมเชฟเตวันนี้ผมจะมาสาธิตการปอกทุเรียนนะครับโอ๊ตอย่างแรกก่อนปอกทุเรียนคุณต้องเช็คก่อนว่าทุเรียนเนี่ยมันสุกหรือยัง เวลาไปร้านทุเรียนเนี่ยคุณทำไง คุณก็เห็นพ่อค้าทำอะไร
อันนี้ไงเขาเรียกอะไร
เขาเคาะก่อน ผมเดานะครับว่าอันเนี้ยมันสุกเกินไป สิ่งที่เรามีต่อไปก็คือมีดแน่นอนเราจะปอกมาแล้วอันนี้เราเลือกไม่ได้
เราต้องใช้อีโต้ไม่ใช่เหรอ
มีแค่นี้ <laughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ มันจำเป็นมากๆของการปอกทุเรียนก็คือถุงมือ
อันนี้เหมือนทำเบเกอรี่มากกว่า
อันนี้ผมปอกไม่เป็น คุณเห็นไอ้ที่มันนูนออกมาไหม
ทำไม
นั่นมันคือสิ่งที่เนื้อมันอยู่ ดังนั้นวิธีการของเราก็คือผ่าไอ้ช่องว่างตรงนี้ผ่ามันเข้าไป
อ่ะฮะ
เพื่อจะแงะเม็ดมันออกมา สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกล่องเก็บ แล้วก็ต้องเป็นกล่องที่ปิดมิดชิดด้วย เพราะว่ามันจะเหม็นบ้านนะครับ
ไม่ใส่ก็เหม็น
เดี๋ยวค่อยๆเริ่มเลยเราตั้งกล้องแล้วดูเลยว่าผมจะปอกมันได้หรือเปล่า
จากคลิปที่แล้วเนอะที่ผมบอกว่าผมจะซื้อบ้านใช่ไหมแล้วผมก็เหลือ3ที่ที่ยังตัดสินใจไม่ได้มันผ่านมาประมาณอาทิตย์นึงละเลือกแล้วนะครับอ่ะเราเข้าไปดูในบ้านแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันครับอันนี้คือห้องแรกที่ผมจะวัดนะครับมันเป็นห้องทำงานหรือจะเรียกว่าห้องเล่นเกมดีอ่ะคือมันคือห้องนี้นะครับคือจะไม่ได้ใหญ่มากครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดูตึ้งอันนี้คือรูปที่ผม Photoshop ขึ้นมาเองนะครับว่าเดี๋ยวมันจะหน้าตาเป็นยังไงส่วนข้างบนผมกะจะทำเป็นแบบ LED อะไรเงี้ยตอนผมซื้อบ้านเนี่ยเส็งก็บอกผมแล้วว่าเอ้ยซื้อบ้านอ่ะได้เผื่อค่าตกแต่งไว้เยอะไหมเพราะแบบมันจะต้องตกแต่งเยอะนะผมก็บอกว่าผมไม่ได้เผื่อไว้เยอะผมแบบกะซื้อไปก่อนแล้วค่อยตกแต่งทีหลังแต่พอซื้อบ้านเสร็จแล้วอ่ะผมก็รู้สึกว่าถ้ามันไม่ทำให้ไม่ตกแต่งให้เสร็จอ่ะพอเราเข้ามาอยู่อ่ะแล้วเราจะต้องมาตกแต่งทีหลังอ่ะมันก็จะเรื่องใหญ่เนอะแบบเราจะต้อง
ยกของออกแล้วมันก็จะแบบสภาพมันก็จะแบบเป็นฝุ่นอย่างเงี้ย
กัดฟันนะครับเอาเงินที่มีนะครับไปตกแต่งบ้านนะครับนั่นแหละส่วนอันนี้เป็นทีวีเหรอทีวีในห้องนั่งเล่นนะครับที่ผมจะทำนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูอย่างนี้ตึ้งแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะเกินงบไปหรือเปล่านะครับก็ถ้าส่วนนี้เกินงบนะครับผมก็จะทำแค่ห้องเล่นเกมเมื่อกี้นะครับกับในห้องนอนเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันครับตอนนี้คืออยากย้ายมาอยู่บ้านแล้วครับเพราะรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ค่อยสะดวกเราแบบตอนคืนเนี้ยผมต้องนั่งทำเพลงเงี้ยมันเปิดเสียงดังมันก็รบกวนห้องอื่นมันแคบด้วยอะไรเงี้ยคืออันนี้จะเป็นเตียงนะครับแล้วก็ทางฝั่งเนี้ยผมจะทำเป็น walk in closet นะครับคือด้วยงบที่มีเนี่ยน่าจะทำได้แค่ walk in closet ครับส่วนตรงหัวเตียงเนี้ยอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับการ built in เนี่ยมันใช้เงินเยอะมากจริงครับผมกำลังเดินหาจุดที่มันเสียงมันไม่ก้องในบ้านนะมันไม่มีนะครับก็คือบ้านเนี่ยเวลาถ้าเรา ยังไม่เอาของมาลงนะมันก็จะเสียงมันก็จะสะท้อนอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้ <laughs> วัดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็การวัดทุกอย่างของผมเนี่ยทำการ drawing นะครับลงไปในสมุดเล่มนี้นะครับผลงานการ drawing ของผมนะครับเฉียบไหม
สวัสดีครับ กลับมาโควิดอาทิตย์นี้ก็มีของเล่นใหม่มา ไม่ได้ต่อกันดั้มแล้วอาทิตย์นี้ เปลี่ยนเป็นต่อจิ๊กซอว์แทน จิ๊กซอว์1,000 ชิ้น เราจะใช้เวลาต่อกี่ชั่วโมงกัน กันดั้ม1ตัวเราต่อไป10 ชั่วโมงแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนี้ก็เลยจะถ่ายต่อจิ๊กซอว์นี่มันจะเป็นรูปนี้ เปิดมาในกล่องนะครับ อันนี้คือกาว พอเราต่อจิ๊กซอว์เสร็จเนี่ย เราต้องทากาวเคลือบมันก่อน เพื่อที่จะขนได้ไปใส่กรอบอะไรนู่นนี่นั่น ถามว่าอ่านออกไหม อ่านไม่ออกนะครับ สายญี่ปุ่นหมดเลย จิ๊กซอว์เนี่ย เวลาเราต่อเนี่ย
เราไม่สามารถเลือกด้วยนะว่าอยากให้ตัวนี้ต่อเสร็จก่อนหรือว่าตัวนี้ต่อเสร็จเลือกไม่ได้นะ
วันนี้ผมตั้งใจอยากจะทำกรอบให้เสร็จก่อน อ้าวเวลาเราต่อจิ๊กซอว์คุณจะเริ่มยังไง คุณไม่รู้ตำแหน่งมันเลย มันไม่มีคู่มือเหมือนแบบพวกต่อกันพาที่แบบชิ้นนี้เข้าตรงนี้ชิ้นนี้เข้าตรงนี้ เราก็ต้องเริ่มจากจุดที่เราจะจับได้ก็คือพวกมุมเว้ยเพราะว่ามันจะเป็น3ด้าน
อ่า
มันจะไม่เป็นตัว4ด้าน เปิดเจอมุมไหนก็ต่อมุมนั้น วันนี้ตั้งใจเลย ต่อให้ถึงเจอคำว่าวันพีซให้ได้
เหี้ยกว่าจะครบต้องกระดานนี้
1,000 ตัวคุณ ตอนเด็กๆคุณเคยต่อกี่ตัว ตอนเด็กๆผมไม่เคยต่อเสร็จเลย อันนี้มา challenge ตัวเอง มา เริ่มมาเลยเดี๋ยว
สำหรับวันนี้เราก็ไม่ได้มาอย่างน้อยหน้าอีกแล้วนะฮะเพราะว่านี้เราจัดใหญ่จัดเต็มนะฮะอยากจะบอกว่ามีลูกค้าเข้าช่องเราแล้วนะนั่นก็คือ MSI นั่นเองนะฮะอย่างแรกอันนี้เลยนี้เป็นเก้าอี้ gaming นะครับคนก็จะถามว่าเก้าอี้ gaming คืออะไรจริงแล้วเก้าอี้ gaming มันก็คือเก้าอี้ที่แบบคล้ายๆเบาะรถแข่งส่วนอันนี้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นจอคอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่ามันเป็นจอคอมพิวเตอร์ที่แบบขนาดใหญ่มากแล้วก็อันนี้ก็คือเป็น desktop คอมพิวเตอร์นะตัวนี้มันชื่อรุ่นว่า MSI MAG Codex 5 ถามว่าไอ้ตัวนี้มันดียังไงเอาจริงๆผมก็ไม่ได้เซียนอันนี้มันเป็นตัวสำเร็จรูปจากโรงงานนะก็คือว่าสำหรับคนที่แบบเน้นง่าย ครับสำหรับอีกตัวหนึ่งนะฮะจอคอมขนาด 27 นิ้วนะครับซึ่งเขาเคลมว่าเขาเนี่ยคือ e-sport Gaming Gear Monitor นะทุกคนส่วนชื่อรุ่นนี้ก็คือชื่อว่า Optic Max MAG 274R ถึง 144 Hz เลยทีเดียวคนอาจจะงงว่า 144 Hz เนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะอยากจะบอกว่าถ้าเกิดเราเข้าไปใน YouTube ลองเลื่อนดูคลิปที่เขาแบบคุณภาพสูงๆอ่ะเราจะเห็นว่าแบบ 60 Hz เองแต่อันเนี้ยมันรองรับได้ตั้ง 144 Hz อ่ะก็คือว่ามันแบบต้องลื่นไหลกว่านั้นเป็นเท่าตัวเอาละครับเรามาถึงกล่องสุดท้ายกันแล้วนะฮะกล่องสุดท้ายไอ้กล่องนี้เลยเก้าอี้ gaming นี่ไงที่บอกตอนแรกไงว่ามันแบบมันสไตล์แบบรถแข่งอ่ะอันนี้น่าจะเป็นพนักแบบวางแขนนะอันนี้ก็คือตัวฐานมันนะฮะเดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่าผมว่าอยากรู้ว่าผมจะสามารถทำได้หรือเปล่า
โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะปิด setup ทุกอย่างที่ผมทำไว้ในจอทั้ง 2 จอนะ ผมจะแก้มันให้หมดนะครับ ให้มันเป็นค่า factory default นะครับ ก็คือเป็นค่าจากโรงงานเลย เป็นสีของโรงงานเลย เห็นไหมเห็นความต่างไหม ฝั่งนี้จะฟ้าๆนะครับ ฝั่งนี้จะเหลืองๆ นี่คำถามมันก็เลยเกิดขึ้นว่า เอ๊ะ แล้วอันไหนอ่ะ มันคือค่ากลางของโลกใบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราแต่งรูปแต่งวิดีโออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราใช้งานไปนานๆเนี่ย ตาของเราเนี่ยมันก็จะจำว่าอันเนี้ยคือขาว แต่จริงๆเนี่ยมันอาจจะฟ้าอยู่ก็ได้นะ หรือว่ามันอาจจะเหลืองอยู่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อการทำงานที่ถูกต้อง วันนี้เราจะมาใช้เจ้า Spyder นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปโหลดซอฟต์แวร์ก่อน
A few moments later.
เราทำการ activate ลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลย มีการ warm หน้าจอของคุณเนี่ยเกินครึ่งชั่วโมงแล้วหรือยังนะครับเราก็เช็คไปว่าเราใช้หน้าจอมาครึ่งชั่วโมงแล้ว lighting condition นะครับมีแสงตกกระทบที่หน้าจอของท่านหรือเปล่า อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีแสงตกกระทบที่หน้าจอของเรานะครับมันก็จะทำการ calibrate ค่าสีที่ผิดเพี้ยนอันนี้เลยฮะที่ผมบอกว่าวันนี้ผมมีธุระกับตอนกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปิดไฟ ตอนนี้เราปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีแสงใด ๆ ที่ตกกระทบหน้าจอของเราแล้ว ขออนุญาตปิดหน้าจอฝั่งซ้ายด้วยนะ โอเค เพราะว่า
คือเราต้องตัดกิ่งมันออกก่อน ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ เด็กๆทั้งหลายอย่าลืมใส่ถุงมือนะจ๊ะ แล้วก็เราตัดหัวมันไปก่อนนะครับ ความอร่อยกำลังรอเราอยู่อะ <laughs> ได้แค่นี้ โอ๊ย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 เจ็บเจ็บเจ็บผมยังไม่เจออะไรเลยอะ นี่ความอร่อยกำลังรอเราอยู่ ว้าว ผมทำได้ทุกคน โห ผมรู้แล้ว ผมจำชื่อมันได้ละ เขาเรียกว่าทุเรียนหลวงลับแลอุตรดิตถ์หอมมาก ทีนี้ผมได้ชิ้นแรกขึ้นมาแล้วนะหูยปอกอย่างกับกูเม่ ว้าว เชิญทานพะยะค่ะ ปอกทุเรียนไม่ยากอย่างที่คิด ผมเดาว่าตรงนี้คือมีอีกเม็ดหนึ่ง แต่ตรงนี้คือจุดที่ยากที่สุดละ ผมจะไปต่อไงดี เราเคลียร์นี้ไว้ก่อน ขออนุญาตปอกทุเรียนนะครับ พลาด ผมทำพลาด เฉือนโดนเนื้อครับ ไม่สวยเลย โอ๊ย เละ
สำเร็จไปแล้วนะฮะ ใช้เวลาประกอบประมาณครึ่งชั่วโมง
ต้องหาเพื่อนหาญาติมาช่วยนะฮะเพราะว่าคนเดียวเนี่ยไม่สามารถประกอบได้จริง
วัสดุของเขานะครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามันคือหนังจริง ๆ หรือเปล่า แต่ว่าเขาทำแบบ texture มันเหมือนหนังอะมันมีสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้ว่าเขาให้มาทำไม อันเนี้ยรู้ แต่อันเนี้ยดูดิ มันสายแบบนี้นะฮะ คล้ายๆสายกับกระเป๋าเป้ ฟังก์ชันของมันคือใช้อย่างนี้หรือเปล่าสะพายก่อนสะพายก่อนแล้วเราค่อยนั่ง เออ
หลังจากที่ผมได้ไปหาวิธีการต่อสายนี้กับหลังคอมพิวเตอร์ของผมมา มันค่อนข้างไกลมากแล้วก็ตึงมากเลยนะครับ ก็น่าจะใช้ได้กับจอกลาง แต่ว่าจอซ้ายน่าจะไม่ถึงนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ แต่ว่าขอ calibrate จอกลางให้ดูก่อน แล้วมันก็จะถามว่าให้เราเลือกจอที่จะ calibrate นะครับ เราก็เลือกจอนี้ แล้วมันก็ถามว่าจอของคุณเนี่ยเป็นประเภทไหน เดสก์ท็อปหรือว่าแล็ปท็อป เราก็เลือกไปที่เดสก์ท็อปนะครับ เพราะว่าเราเป็นคอมเดสก์ท็อปนะทีนี้ยี่ห้อ Dell นะครับ พูดชื่อไปแล้ว ไม่เป็นไร ลูกค้าเข้าด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็กด Next ไปนี่นะครับมันก็จะให้เราตั้งค่าแสงนะครับผมนะฮะแต่เดี๋ยวเรากด next ไปก่อนได้นะครับทีนี้เนี่ยมันจะถามว่าจอของเราเนี่ยเป็นเทคโนโลยีแบบไหนนะครับเราต้องดูข้อมูลว่าจอของเราเป็นเทคโนโลยีแบบไหนนะครับซึ่งผมดูข้อมูลของผมมาแล้วเราจะ calibrate จอนี้ใช่ไหมมันเป็นแบบ recommend นะครับเราตั้ง recommend ไปเลยนะครับตั้ง recommend ไปให้หมดนะครับส่วนค่า white point เนี่ยในจอของที่ผมใช้เนี่ยมันไม่สามารถปรับได้นะเราต้องปรับเคลวินไปที่ 6,500 นะครับตรงนี้อาจจะข้อมูลเยอะนิดนึงนะครับนี่ขั้นตอนนี้นะครับมันจะให้เราเอาเจ้าตัวนี้ไปแปะไว้กับหน้าจอตรงนี้นะครับทุกคนอาจจะงงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะอ๋อนี่มันยืดได้ทุกคน อย่างนี้นะครับไอสิ่งนี้มันจะทาบอยู่กับหน้าจอของเรานะครับผมแต่ว่ามันจะต้องกดลงไปให้แน่นนะครับถ้าเราไม่อยากกดมันมีวิธีอยู่นะครับก็คือเราต้องทำการแหงนจอเราขึ้นมานะครับทีนี้ไอเนี้ยมันก็จะติดอยู่กับจอของเราแล้วนะครับเราก็กด next เลยนะครับมันจะทำการ calibrate เป็นสีต่างๆที่มันประเมินค่านะตอนนี้จอมันกำลังประมวลผลอยู่นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือมันบอกเราว่าตอนนี้จอของเราอ่ะมันสว่างเกินไป174นะครับมันแนะนำให้ปรับเป็นค่าที่90นะครับโอเคเพราะว่าห้องเรามืดมากนะครับเราก็ต้องปรับตามมันนะครับแล้วเราก็กดอัปเดต ปั๊บเหลือ146แล้วยังไม่พอนะครับเราต้องกดลงมาอีกนะ90พอดีนะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็กด continue เหมือนเดิมนะครับโอเคเราจะกด continue ช่วงนี้ก็เป็นช่วงรออย่างเดียวเลยนะครับ
สวัสดีครับโควิดไม่หายไปสักทีอยู่อย่างนี้ตลอดไปเลยก็ได้วันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องไม่ใช่แกะกล่องผมได้จอใหม่มาครับทีมงานครับขอจอนะครับไม่มีใครครับผมลากมาเอง โอเคก็คือผมได้จอนะครับมาจาก MSI นะครับแล้ว MSI ให้มา3จอซึ่งจอนี้เป็นจอเดียวที่เป็นจอโค้งแต่ว่าจออื่นเป็นจอธรรมดาผมเลยบอกเพื่อนว่า
ผมขอจอโค้งได้ไหมเพราะว่าผมทำเพลง
ไม่เกี่ยวก็คือผมอยากได้จอโค้งนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจอโค้งเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วความรู้สึกที่ใช้จอโค้งเนี่ยมันจะแตกต่างกันไหมนะครับผมก็ไม่รู้ครับผมไม่เคยใช้จอโค้งมาก่อนอ่ะ แกะครับอย่างที่กิจเคยบอกไปนะครับว่าคนที่แกะของได้แบบไม่ปราณีตที่สุดคือผมเองครับคือผมอะเป็นคนแบบว่าใจร้อนอะเวลาแกะของก็คือแบบไม่ปราณีตอะอันนี้เป็นจอไซส์ 27 นิ้วนะครับจอก่อนหน้านี้ที่ผมใช้อยู่ก็เป็นไซส์ 27 นิ้วเหมือนกันนะซึ่งเมื่อก่อนอะประมาณ 5 ปีที่แล้วอะเวลาผมใช้จอ 27 นิ้วอะเพื่อนก็ถามว่า
ทำไมใช้จอใหญ่จัง
เพราะมาตรฐานของเมื่อก่อนอะเขาใช้จอกันประมาณ 22 นิ้วครับผมประกอบมันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับก็จะดูแบบว่าเรียบๆเรียบๆจังหวะแรกที่ผมประกอบเสร็จอะที่ผมประทับใจสุดก็คือมันปรับความสูงได้สูงมากครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปตั้งให้ดูนะครับว่ามันปรับความสูงได้มากแค่ไหนก่อนอื่นเนี่ยที่ผมว้าวสุดนะครับก็คือเขาให้พอร์ตมาเยอะมากข้อดีคืออะไรคือทุกวันนี้จอเก่านะครับผมมีพอร์ต HDMI แค่1ช่องถ้ามันมีช่องเยอะขนาดนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับมนุษย์ยุคใหม่นะครับที่มีหลาย device
A few moments later.
ประกอบเสร็จแล้วครับผมนั่งดูเพลินเลยครับดูนกคือภาพมันชัดมากเพราะว่าจอเก่าผมมันเป็นแค่ความละเอียด 1080 นะครับ Full HD แต่ว่าตอนนี้ความละเอียดมันคือ 2K นะครับ frame rate มันคือ1 millisec นะครับก็คือเร็วมากนะครับสำหรับการเล่นเกมเนี่ย1 millisec ก็คือมีค่าเยอะมากนะครับแล้วก็จำนวนเฮิร์ตซ์เนี่ย refresh rate อ่ะมันอยู่ที่ 165 เฮิร์ตซ์นะครับ ก็คือมันเยอะก็ดีอะจบนะครับ ก็จบการรีวิวแค่เท่านี้นะครับ
เป็นอะไร <laughs> ไหนดูดิขอดูหน่อย ไหนคอมซื้อมาทำไม
1,000 ชิ้น
แล้วเสร็จวันไหน
โห ไม่มีกำหนดเลยวะจริง มันเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอะ
แล้วเจอไหม
ไม่เจอ
เลิก
ปิดคลิป
ปิดไป คว่ำหม้อไปเลย
ไม่เอาเสียดาย โควิดอาทิตย์หน้ามาดูกันใหม่
ถ้าไม่เสร็จอะ
ไม่เสร็จก็อีกอาทิตย์หนึ่ง
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มา set up นะฮะ set up บนห้องของผมเรียบร้อยแล้วนะฮะวิธีการ set up ก็ง่ายมากๆเลย เอาจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์แบบ PC เนี่ยมานานมากแล้วตั้งแต่เข้ามหาลัยอ่ะใช้แบบคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปมาโดยตลอดเลยนะฮะซึ่งมันก็กลายเป็นความโชคดีของผมที่เจ้า MSI ตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปเครื่องแรกของผมเหมือนกันก่อนหน้านั้นที่ผมเคยใช้ PC มาเนี่ยมันจะเป็นกลายประมาณว่าเครื่องประกอบอะเหมือนกับเราไปหาเพื่อนเซียนๆสักคนหนึ่งเราก็ให้มันพาเราไปประกอบการ set up เนี่ยมันมีแค่นี้ก็คือจอแล้วก็เป็นเจ้าคอมพิวเตอร์ PC เครื่องนี้นะฮะวิธีการก็คือง่ายมาก อันนี้รีวิวสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยแล้วกันก็คือต่อสาย HDMI เข้าจอนี้แล้วก็เสียบปลั๊กแค่นี้เสร็จเลย เราจะลองเปิดเครื่องกันดูเป็นไง ก็จะขึ้นเป็นโลโก้ MSI นะฮะ สวยงามแบบนี้ เนี่ย เสร็จแล้วอะใช้เวลาแบบกี่วิอะ15 วิเองมั้งครับผมแล้วความง่ายอีกอย่างหนึ่งนะฮะของ MSI เครื่องนี้นะฮะ ก็คือว่ามันกลายเป็นว่าเขามี Windows มาให้แล้วอะ
อาจจะต้องไปถามที่เคาน์เตอร์ดูนะฮะทุกคนว่าเวลาเราซื้อเครื่องเนี้ยที่มันมาจากโรงงานเนี่ยแล้วเขาลง Windows มาให้เราหรือเปล่านะฮะไม่อย่างนั้นเราก็ต้องไปซื้อแผ่น Windows แล้วมาลงเองอีก
อย่างบางคนลงไม่เป็นอย่างผมเนี่ยยอมรับเลยว่าลงไม่เป็นอาจจะต้องแบบเสียเวลาเปิดอินเทอร์เน็ตกันนะฮะ จริงๆผมแอบโหลดเกมหนึ่งมาเป็นเกม GTA ออนไลน์อยากจะบอกว่ามันสะดวกมากๆนะสำหรับใครต้องการคอมพิวเตอร์แต่ไม่มีความรู้อะ
พวกคุณเคยเป็นไหมคือแบบเวลาที่อยากกินอะไรสักอย่าง แล้วเราอยากกินแค่คำเดียวอะแต่เราต้องซื้อมันทั้งหมดอะเรียบร้อยครับ ปอกทุเรียนเป็นเม็ดแรกในชีวิตไงใช้ได้ทำไมมันดูไม่น่ากินเลยวะผมจะเอาไปแช่เย็นแล้วก็จะเอาไปให้น้องๆกับเพื่อนๆกินนะครับ รักเพื่อนต้องแบ่งเพื่อน โอม
อะไร
เรียน
ไม่เอาเมมขอร้องขอร้องจริงขอร้อง
เพื่อนไม่ชอบก็ต้องตามใจเพื่อน รักน้องอะ
ไม่กิน
เหนื่อยอยู่นะ อันนี้ถือว่าเร็วแล้วนะ ผมบอกเลย ถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะช้ากว่านี้อีกนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ มันบอกว่าให้เราเอาเจ้า Spider ออกนะครับครับผม แล้วตอนนี้ผมก็ calibrate ทั้ง 2 จอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่าจอที่ calibrate ทั้ง 2 จอเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ไปดูนะครับ อันนี้คือจอที่ calibrate แล้วนะครับ สังเกตว่าแสงสีทั้ง 2 ฝั่งเนี่ยจะเหมือนกันนะครับเอาเราปิด 1 2 ดูใกล้ๆเลยว่าหน้าผมสีไม่เท่ากันนะ ถามว่ามันตรงกัน 100%ไหม2 จอเนี่ยคือมันไม่ตรงกัน 100%นะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานของจอรุ่นของจอนวัตกรรมต่างๆ คือมันไม่เหมือนกันนะครับ มันก็มีสีที่แสดงผลต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันต่างกันน้อยมากๆ ต่างกันน้อยกว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้ calibrate ฝั่งอันใหม่เนี่ยอาจจะแสดงผลสีได้เยอะกว่า มันก็เลยมีความสดกว่านิดนึง เหลืองกว่านิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการมา calibrate ให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยดวงตาของเราหรือว่าหูของเรานะครับ มันก็คือเรียกได้ว่าประสาทสัมผัสเนาะ ถ้าเรา มีพฤติกรรมแบบไหนนะครับประสาทสัมผัสของเรามันก็จะชินกับแบบนั้นนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอยากรู้ว่าช่วงวันหยุดโควิดของพวกเรานะครับกักตัวกันนะฮะเราทำอะไรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปเล่นเกมก่อนนะครับไหนๆก็ทำจอขึ้นมาแล้วขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกัน